สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่กาญจนา ชีวิตใน Germany อีกแล้วนะคะ วันนี้กาญจนาจะพาคุณผู้ชมนะคะ เดินทางไปยังเมือง Füssen เมืองที่มีบรรยากาศสวยงามนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากปราสาทนอยชวานสไตน์ ในช่วงนี้ของ Germany นะคะ ก็เป็นช่วงหน้าหนาว แล้วบวกกับปีนี้นะคะ มีหิมะตกแทบจะทุกวันเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยกาญจนาก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำกิจกรรมในวันที่อากาศดีแล้วก็มีหิมะค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ โอ้ <coughs> ตรงนี้นะคะสวยมากๆเลยที่นี่นะคะ คืออัลกอย ตะวันออกนะคะออสอัลกอย คุณผู้ชมเห็นไหมคะหิมะเยอะมากๆเลยเนี่ยค่ะหิมะข้างทางเห็นไหมคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ภูเขาหิมะนะคะภูเขาหิมะ อู้ สูงมากๆเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวพาเดินไปดูตรงนู้น ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วค่ะ ที่นี่ก็คือเลชฟัลนะคะ แล้วเราก็ได้ที่จอดรถเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งที่จอดรถตรงนี้นะคะ หาได้ไม่ง่ายเลยนะคะ ค่ะจากที่จอดรถก็จะเห็นป้ายบอกว่า จากตรงที่กาญจนายืนอยู่นี่นะคะ ห่างจากพรมแดนออสเตรียเพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นเองค่ะ
อู้ทางเดิน <laughs> หิมะนะคะนี่หิมะหิมะ Papa, warte.
ที่นี่นะคะเราเดินมาจากตรงนี้ค่ะ เดินลงมา ทางค่อนข้างที่จะชันนะคะ แล้วเราก็จะเดินเข้าไปในเมืองค่ะ ทางที่เราจะเดินต่อไปนะคะ เดินเข้าเมืองนะคะ ยังไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่นาที ตอนนี้รอคุณสามีอยู่ เขาไปเข้าห้องน้ำ <laughs> กลางป่า
ค่ะตอนนี้นะคะ กาญจนาก็เข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะคะ เมืองแห่งนี้ก็คือเมือง Füssen นั่นเองนะคะ เป็นเมืองเล็กๆ ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงามนะคะ มีทั้งภูเขาแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านค่ะ บ้านเรือนที่นี่นะคะ ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ มีสีสันที่สวยงาม แล้วก็สถาปัตยกรรมเนี่ยก็จะแตกต่างจากเมืองอื่น Füssen นะคะ เราใช้เวลาในการเดินเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงเราก็เดินทั่วแล้วค่ะ
I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널
ค่ะตรงจุดนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่สวยงามอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเราสามารถมองผ่านบ้านเรือนนะคะ ที่เป็นเหมือนตรอกซอกซอย มองไปด้านหน้าเราก็จะเห็นภูเขานะคะ แต่ก่อนที่จะถึงภูเขาเนี่ยเราก็จะเห็นแม่น้ำนะคะ เนี่ยค่ะที่อยู่ด้านหลังกาญจนานะคะ ก็จะเห็นสีสันของตึกนะคะ ที่สวยงามนะคะ คือตึกแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันเนาะ
생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, yeah, yeah.
สีส้มที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ที่อยู่ด้านหน้า ตรงนี้ก็คือโบสถ์นั่นเองนะคะ โบสถ์คาทอลิก
ค่ะถ้าไม่ติดสถานการณ์โควิดนะคะ กาญจนาก็จะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในค่ะ ซึ่งกาญจนาเคยเข้าไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งข้างในเนี่ยสวยงามมาก
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. 조금은 서툴렀던
ตอนนี้เราเดินกลับแล้วนะคะ กลับไปที่รถ ว้าว ที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้านะคะ นี่ก็คือแม่น้ำเลชนะคะ แม่น้ำสายนี้จะใสมากนะคะ จะมีสีเขียวมรกต ซึ่งสวยมากๆเลย
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I'm floating on this dream.
But soon comes morning.
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะกาญจนานั่งอยู่ที่ริมแม่น้ำเลชนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้ค่ะ หนาวไม่หนาวดูเองนะคะ น้ำกลายเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ น้ำที่อยู่ในแม่น้ำนะคะ กลายเป็นน้ำแข็ง
Endless space.
โอ้
Stars. Still I see you, sweet escape.
Mama?
วุบ
Knows the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I'm diving in. Falling stars. A lovely start.
เอาอีกแล้วลื่นอีกแล้ว
Swimming in this deep, deep blue.
ลื่นทุกย่างก้าวเลยนะคะ ค่อยๆไป ค่อยๆไปเหมือนผู้สูงอายุค่ะ นี่บันไดยังมองไม่เห็นเลยนะคะ หิมะท่วมหมดเลย มองไม่เห็นขั้นบันไดเลย ลงมาเรียบร้อย
Achtung.
ปลอดภัย
ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกสนานอีกทริปหนึ่งนะคะ เป็นทริป one day trip นะคะ แล้วก็เราเดินกันทั้งหมดนะคะ 14 กิโลเมตรนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าใช้เวลาแค่ 1 ชั่วโมงกับ 36 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าเดินเร็วมากเนาะเร็วมากเนาะเพราะว่ากาญจนามีขาสั้นๆ แต่ก็เดินเร็วได้เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะหิมะก็ตกนะคะเนี่ยคุณผู้ชมคงเห็นนะคะ มองผ่านหน้าต่างเนี่ยก็คงจะเห็นหิมะตกนะคะที่บ้านที่กาญจนาอาศัยอยู่ค่ะ ก็เป็นอันว่าคลิปนี้ของเรานะคะ กาญจนาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมวันนี้ ขอให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราจะพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start. But